ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายาก แค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็นเหมือนฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน แค่อยากให้เธอ กลับไปลองคิดดู เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตา และพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉัน บอกได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน